สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ KLADEE VARIETY รายการที่ปลุกความกล้าและศักยภาพของทุกคน เพื่อความเข้าใจโลกและการพัฒนาตนเองค่ะ วันนี้นะคะเป็นช่วงพิเศษของรายการค่ะ ที่เราจะพาคุณผู้ชม บินลัดฟ้าไปไกลถึงสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม เมืองกวางนิน ณ วัดบาหว่าง เพื่อไปร่วมงานเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาค่ะ ที่รวมคณะสงฆ์นานาชาติ และก็ชาวพุทธเวียดนาม ที่มาร่วมงานในครั้งนี้กว่า 80,000 คน ที่มีใจเป็นหนึ่งเดียวกัน มีความศรัทธา มีหัวใจรักในพระพุทธศาสนา ที่มาร่วมงานอันยิ่งใหญ่ เพื่อตรึกระลึกนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เราจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปดูกิจกรรมที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ค่ะ ว่าจะน่าตื่นตาตื่นใจ และปลุกพลังความศรัทธาของชาวพุทธให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้อย่างไร ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะ
ในช่วงศตวรรษที่2ก่อนคริสตกาล พระพุทธศาสนาได้เดินทางเข้ามาสู่ประเทศเวียดนามสองทาง คือ มาจากจีน โดยท่านเมียวโป และมาจากอินเดีย โดยพระภิกษุชาวอินเดียคือ พระมหาชีวกะ พระกัลยาณรุจิ และพระถังเซงโฮย เมื่อกาลเวลาผ่านมาเนิ่นนานจนถึงปัจจุบัน พระพุทธศาสนาในประเทศเวียดนามได้เกิดขึ้นหลากหลายนิกาย แต่ไม่ว่าจะเป็นพุทธบุตรของนิกายใด ต่างก็อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ด้วยความตั้งใจที่จะสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นกับประเทศชาติ และด้วยความรักที่มีให้กันและกันอย่างแท้จริง งานเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก ณ วัดบาหว่าง จังหวัดกวางนิน สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม วันวิสาขบูชา หรือวิสาขปุรณมีบูชา เป็นวันที่เกิดเหตุการณ์อัศจรรย์ยิ่งทางพระพุทธศาสนา3เหตุการณ์ คือ เป็นวันประสูติ ตรัสรู้ และปรินิพพานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในคืนวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ในปีนี้ชาวพุทธเวียดนามร่วมใจกันจัดงานเฉลิมฉลองวิสาขบูชาโลกอย่างยิ่งใหญ่ ระหว่างวันที่ 20 ถึง 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ณ วัดบาวาง จังหวัดกวางนิน สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ซึ่งได้เชิญประมุขสงฆ์4นิกายทั่วโลก จากฝ่ายเถรวาท มหายาน วัชรยาน และอันนำนิกายประเทศไทย พร้อมด้วยผู้นำองค์กรพุทธกว่า 10 ประเทศ คือ เนปาล อินเดีย ศรีลังกา บังคลาเทศ ภูฏาน ไทย ลาว เวียดนาม เมียนมา กัมพูชา และสหรัฐอเมริกา รวมถึงสมเด็จพระสังฆราช กรรมการบริหารสมัชชาสงฆ์แห่งชาติเวียดนาม และคณะภิกษุณีกว่า 300 รูป นอกจากนี้ยังมีพระเดชพระคุณพระสุธีวราภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดชัยนาท พระภาวนาธรรมวิเทศ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย พระวิเทศธรรมาภรณ์ ประธานมูลนิธิธรรมกาย พระครูวิบูลย์นิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ประเทศไทย พระเดชพระคุณพระศรีโพธิวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยลุมพินี ประเทศเนปาล และรัฐมนตรีกระทรวงศาสนาและวัฒนธรรมประเทศกัมพูชา รวมถึงสาธุชนที่เดินทางมาร่วมงานจำนวนหลายหมื่นคน โดยการนำของพระธรรมจารย์ทิศจุกไทมิน เจ้าอาวาสวัดบ่าวาง รองประธานกำกับดูแลกิจการต่างประเทศ และรองโฆษกประจำสมัชชาสงฆ์แห่งชาติเวียดนาม เพื่อเป็นการระลึกถึงความสำคัญในการบังเกิดขึ้นขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเฉลิมฉลองเนื่องในวาระที่องค์การสหประชาชาติ ประกาศยกย่องให้วันวิสาขบูชา เป็นวันสำคัญสากลของโลก เพื่อระลึกถึงพระปัญญาธิคุณ พระบริสุทธิคุณ และพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงเมตตาสั่งสอนชาวโลก ให้ละชั่ว ทำดี ทำจิตใจให้ผ่องใส มีจิตเมตตากรุณา ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สอดคล้องกับอุดมการณ์และแนวทางการสร้างสันติภาพโลกขององค์การสหประชาชาติ พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ 20 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 วัดบาวาง เจ้าภาพจัดงาน ได้อาราธนาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมโสพล มหาสัทธาวี ประธานมหาเถรสมาคมเนปาล มาเป็นตัวแทนคณะสงฆ์จากดินแดนประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในการกล่าวเปิดงาน มีพระเดชพระคุณพระภาวนาธรรมวิเทศ นำสวดเจริญพระพุทธมนต์ สรรเสริญคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและได้ประกอบพิธีถวายพระบรมสารีริกธาตุเพื่อประดิษฐานณพระมหาเจดีย์วัดบาวาง ในวันที่ 21 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 ได้มีการเฉลิมฉลองงานวิสาขบูชา ด้วยการจัดพิธีเปิดอาคารบรรยายธรรมที่ใหญ่ที่สุดในโลกบนภูเขา รับรองโดย World Record Association พิธีถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์ทั่วโลก การแสดงของชาวพุทธและเยาวชน ร้องเพลงที่มีเนื้อหาจากพุทธพจน์ ธรรมะต่างๆ เช่น สุขาสังคสะสามัคคี และอื่นๆ อีกมากมาย เพื่อระลึกถึงคุณขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิธีแห่อัญเชิญพระพุทธรูปปางประสูติและขบวนธรรมยาตราประจำปี ความยาวกว่า 8 กิโลเมตร งานนี้ได้สร้างความประทับใจให้กับคณะสงฆ์นานาชาติเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีพร้อมเพรียงกัน ในการช่วยจัดงาน รวมถึงความศรัทธาของชาวพุทธประเทศเวียดนาม ที่ออกมายืนต้อนรับขบวนแห่อัญเชิญพระพุทธรูปปางประสูตินำขบวนธรรมยาตราตลอดสองข้างทางอย่างเนืองแน่น ยิ่งไปกว่านั้น สาธุชนชาวเวียดนามทุกเพศทุกวัยจำนวนมาก รู้สึกปลาบปลื้มด้วยน้ำตาแห่งความปีติ ที่ได้ทอดทัศนานุตริยขบวนธรรมยาตรานำโดยคณะสงฆ์เวียดนาม ประมุขสงฆ์และผู้นำองค์กรพุทธนานาชาติ 10 กว่าประเทศอย่างพร้อมเพรียงกัน พิธีเวียนประทักษิณและจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีสาธุชนและเยาวชนร่วมงานเป็นจำนวนมาก ทำให้ค่ำคืนแห่งวิสาขปุรณมีบูชาณวัดบ่าวางในปีนี้ เต็มไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์ และแสดงถึงพลังศรัทธาของชาวพุทธ ที่มีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ในการที่คณะสงฆ์วัดพระธรรมกาย มาร่วมงานวิสาขบูชาของประเทศเวียดนาม การมาครั้งนี้ เป็นการที่เชื่อม ความร่วมมือ ในการทำงานเผยแผ่พระพุทธศาสนา ระหว่าง ประเทศเวียดนามและประเทศไทย แล้วก็เป็น บารมีของท่าน เจ้าวาด วัดบาหว่าง ที่อาราธนาคณะสงฆ์จากประเทศต่างๆทั่วทั้งโลก มาร่วมในพิธีกรรมนี้ด้วย ในการที่มี พระพุทธเจ้าพระองค์เดียวกัน ดังคำที่หลวงพ่อ ธรรมชโยเคยพูดเอาไว้ว่าพุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว การมาครั้งนี้ จึงเป็นการหลอมรวมพุทธศาสนาพระภิกษุ จากประเทศต่างๆ ซึ่ง ต่างเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกัน เราจะได้เรียนรู้ และถ่ายทอดสิ่งดีๆให้แก่กันและกัน เพื่อจะได้นำไปพัฒนาต่อให้สู่ความเป็นอริยะ ความศิวิไลซ์ และเป็นการรักษาคำสอนของพระพุทธเจ้าด้วยกัน และงานครั้งนี้ก็ผ่านพ้นไปด้วยความประทับใจอย่างยิ่ง
ในงานนี้ก็มีคณะสงฆ์จากนานาชาติ แล้วก็คณะทูตานุทูตจากนานาชาติ แล้วก็รัฐมนตรีจากต่างประเทศได้มา ร่วมแรงร่วมใจกันมา บูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉลองงานวิสาขบูชานานาชาติ ในงานนี้หลวงพี่ก็ได้เห็น ศรัทธาสาธุชนหลั่งไหลกันมาที่สำคัญเนี่ยทุกคนเนี่ยก็จะมีความเคารพในพระรัตนตรัย ได้เห็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่มาร่วมงานในครั้งนี้เนี่ย ก็มีความศรัทธาในพระรัตนตรัยเป็นอย่างยิ่ง เนื่องจากว่าหมู่คณะของเราเนี่ยมีมโนปณิธานร่วมด้วยกับหลวงพ่อจิ๊กจุกไทมิน เจ้าวัดวัดบาวาง มีความปลาบปลื้มยินดีที่หลวงพ่อวัดบาวางเนี่ยได้เชิญพวกเรามา ในงานวิสาขบูชานานาชาตินี้ด้วยครับ
มาวัดป่าหว่างรอบนี้นะคะ เป็นความปลื้มมากนะคะที่ได้เป็นตัวแทนของหลวงพ่อนะคะ ที่มาเชื่อมสัมพันธไมตรีนะคะ ระหว่างประเทศไทยนะคะ เวียดนามนะคะ ซึ่งเป็นความปลื้มมากแล้วก็ลูกได้มีโอกาสได้ไปเผยแพร่พระศาสนา เผยแพร่วิชาธรรมกายนะคะ ไปทั่วโลกนะคะ เพราะฉะนั้น ที่เวียดนามก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ลูกได้มีโอกาสนะคะ เป็นตัวแทนหลวงพ่อมาพระสงฆ์ในทั่วโลกนะคะ ยังมีความต้องการในความเป็นพุทธศาสนาอีกมากมายนะคะ ลูกเป็นปลื้มมากค่ะ สาธุค่ะ
เป็นโอกาสดีที่ได้มาร่วมงานวันวิสาขบูชาโลกของที่ประเทศเวียดนามที่วัดบาหว่างแห่งนี้นะคะ งานนี้ยิ่งใหญ่อลังการมากเลย ได้มีคณะสงฆ์จากทั่วโลกเลยนะคะ มีความรู้สึกประทับใจที่เห็นพุทธบุตรเป็นหนึ่งเดียวกัน ได้ร่วมงานบุญใหญ่ และที่สำคัญก็คือเห็นความตั้งใจของทั้งเยาวชน สาธุชน ทุกท่านทุกคนตั้งใจเตรียมตัว มากันอย่างดีเพราะทุกคนตั้งใจเต็มใจแล้วก็ปลื้มใจตลอดทั้งงานเลยค่ะ เอาบุญทุกๆบุญมาฝากนะคะ
ด้วยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพระธรรมาจารย์ทิดจุกท้ายมิน เจ้าอาวาสวัดบาวาง การจัดงานเฉลิมฉลองวันวิสาขบูชาโลก ณ วัดบาวาง สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในปีนี้ นับเป็นก้าวสำคัญของการเชื่อมความสัมพันธ์ชาวพุทธจากทุกนิกายทั่วโลก กิจกรรมทั้งหมดที่จัดขึ้น ถือว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ของการทำงานร่วมกันเพื่อฟื้นฟูพระพุทธศาสนาและกระชับความสัมพันธ์ของคณะสงฆ์จากทุกนิกายทั่วโลก ได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กระบวนการเผยแผ่พระพุทธศาสนาซึ่งกันและกัน เป็นการรวมสงฆ์ครั้งสำคัญ ดังคำขวัญหลวงพ่อธรรมชโยที่ได้กล่าวไว้ว่า พุทธบริษัทสี่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับบรรยากาศวันวิสาขบูชานานาชาติณสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามที่เราได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะได้เห็นความสมัครสมานสามัคคีความพร้อมเพรียงกันและพลังของชาวพุทธเวียดนามค่ะที่ออกมายืนต้อนรับขบวนแห่อัญเชิญพุทธรูปปางประสูติค่ะที่ตลอดสองข้างทางเนืองแน่นไปด้วยผู้คนและก็ดื่มด่ำไปด้วยบรรยากาศค่ำคืนกับพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์พิธีเวียนประทักษิณและจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชานี่เป็นประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่เลยค่ะกับการทำงานร่วมกันเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและกระชับความสัมพันธ์ของคณะสงฆ์ทุกนิกายทั่วโลกค่ะโดยวิสัยทัศน์อันกว้างไกลค่ะของพระธรรมจารย์ทิดจุกไทมินเจ้าอาวาสวัดบ่อหว่างค่ะที่ทำให้เกิดภาพประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่นี้เห็นแล้วก็ปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ค่ะรายการ KLADEE VARIETY ก็หมดเวลาลงแล้วครั้งหน้านะคะเราจะมีเรื่องราวดีๆเนื้อหาโดนๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ